อ่า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง
อ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญ นั่งข้างในกันเลย
โอ้
พอดีกินข้าวมาเอามากันสองคน
คุยรายละเอียดให้เดี๋ยวฟังเลย
เออ
อ๋อครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออ ได้เลย
อืม
เป็นยังไงบ้างมัน
มันโดนหลายคนหลายช่างครับ แต่นี้อันนี้เฉพาะของผม
อืม เกี่ยวกับเรื่องอะไร หลัก
เอ่อรับเหมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆอ๋อเราไปรับเหมา
รับ
เดี๋ยวนะครับ
เหรอ
เหมาของโครงการ
อ๋อ
ครับ
พอดีไปรับเหมาของโครงการมันเป็นโครงการ เอ็ม เค เคยได้ยินไหมคะที่อยู่ในอุดรเนี่ยค่ะ
เอ็ม เค เหรอ
เอ็ม เค
เอ็น เค
มันจะมีหลายที่มากในอุดร
เหรอ
แถวบ้านเลื่อมนะ
บริบริษัทแม่คือบริษัทอะไรที่จ้างเรา
เอ็ม เค ค่ะ
เอ็ม เค นี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ที่เบส เอ็ม เค Development
ที่หากัน คุยไม่ไม่ตาย
<laughs> ต้อง ต้อง ต้องไปที่
พอดีไปกินข้าวเพิ่งมาพอดีพี่นึกตัวหา
โทรหาแกหลายรอบแล้ว
เหรอ
<laughs> แกไม่ค่อยว่าง
อ๋อ อันนี้คือ เอ็ม โอ ยู ระหว่าง วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก บริษัท เอ็ม เค
อันสิบเก้ากุมภาน่ะคือวันที่ไปทำสัญญาไปไปให้เขาริบรายการค้างให้
ไป ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเหรอ
ใช่ค่ะไปเซ็นนี้แต่ที่ค้างจริงๆอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็พอโทรก็ไม่ยอมจ่ายไม่ยอมเคลียร์ก็เลยให้ทำสัญญาให้ตอนเดือนกุมภา
อืม พลวัตนี่คือเราเหรอ
ค่ะแฟน
อ๋อพลวัตคือคนนี้
ค่ะ
อ่าอันนี้คือนายจ้างนะอ่ะ อ่ะ
อาทิเมธ
อธิเมธ
ค่ะ
สน อธิเมธคุณคุณชื่อคุณคุณ
ราเมศเขาเรียกกันราเมศ
นะ
ชื่อเล่นแก
จ้างเฉพาะค่าแรง
ทั้งแรงทั้งของ
ทั้งแรงทั้งของ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ห้าร้อยเก้าสิบสองบาท
โดนกันหลายช่าง
เหรอ
ไอ้ที่ตอนตอนตอนที่ตอนที่พวกหนูไปทำอ่ะไปยุติธรรมไปกันห้าหกคนที่ไปเซ็นกัน
อ่าของ
แต่ว่ายังมีเยอะกว่านั้น
ที่ทำงานแล้วไม่ได้เงิน
ใช่ที่ทำงานแล้วไม่ได้เงิน
มันก็เท่ากับการหลอกลวงกันเนี่ยถ้าถ้าทำแล้ว
ใช่มันต้มตุนเลยแหละ
แต่งานแต่งานที่ทำเนี่ยมีมีจริง
มีจริงไปเดินเดินไปดูไปตรวจสอบได้เลยหน้างานที่อุดรเนี่ยกี่กี่เฟสกี่เฟส
อืม มีมีรูปถ่ายมีอะไรไหมหน้างานมีรูปถ่ายไหม
มีค่ะ
เออไหนไหน
กี่เฟสกี่เฟสไปเดินดูได้เลยแล้วก็บ้านอ่ะบางทีอ่ะลูกค้าซื้อไปอ่ะ
ไม่ไม่ได้ถ่ายปริ้นเอกสารมาเนาะ
หนูไม่ได้ปริ้นมา
เดี๋ยวโทรมาใหม่นะพอดีพี่ติดแขกอยู่ ครับครับครับ
นี่คือคร่าวๆ โครงการประมาณนี้
อันนี้คือโครงการ
ค่ะโครงการคร่าวๆใช่ค่ะโครงการบ้านจัดสรร
เป็นโครงการบ้านจัดสรร ตัวนี้มันอยู่ที่ไหน
ตัวนี้อยู่บ้านเอ่ออยู่นาดี อยู่นาดี
อ๋อบ้าน บ้านนาดีทางนี้
ใช่ค่ะนาดีจะมีอยู่สองที่ที่เขาทำอยู่
อืม
ใกล้ๆกัน แล้วก็เอ่อจะมีอยู่หนองขาม
คุยอะไรได้
แล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็มีอยู่หนองใสอยู่นาหวานก็มี
อืม
บ้านเลื่อมก็สองที่
อ๋อที่มาทำพวกโครงการบ้านพวกนี้
ครับสอง
ใช่
อ๋อ คือคือของเราเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาเซ็นสัญญา
ไม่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 ใช่อันนี้เป็นตอนนี้ผมเริ่มมันเริ่มมีปัญหาแล้วเลยผมจะหยุดแล้วตอนนั้นอ่ะ
เป็น
อ่า
ผมเลยให้เขาทำสัญญาให้ผม
อ๋อทำสัญญากันว่าเขาจะจ่ายเราตามนี้
ครับเพราะเพราะผมทำกับเขามาสามปีแล้ว
เออ อ๋อทำสามทำมาสามปีเคยมีปัญหาไหมกับเขา
อ่าปีหนึ่งไม่เป็นไรปีสองไม่เป็นไรพอปีสามห้าหกอ่ะเริ่มแล้ว
อืม อืม
เอาหกหกอ่ะเอาไอ
ปีหกห้าปีหกสี่หกสี่ไม่ได้มา
หกห้าหกห้าหกสี่ยังยังยังมีมีหกห้าเนี่ยแหละ
อืม
พอหกห้าเลยพอหกหกเนี่ยผม
เริ่ม เริ่มมีปัญหาละ
ผมหยุดแล้วหกหกอ่ะผมรู้ตัวแล้ว
อืม
ว่า เขาน่าจะมีปัญหาแล้ว
แล้วที่ที่ตกลงทำไอ้เนี่ยที่ว่าเขาจะจ่ายเราเดือนละแสนเนี่ยเขาจ่ายเรายัง มีจ่ายมาบ้างหรือ
จ่ายมาสองหมื่น
สองหมื่นตั้งแต่เดือนเมษา
ตั้งแต่นู่นตั้งแต่วันทำสัญญานะครับ
กุมภานี้ไม่ได้จ่ายมีนาไม่
<laughs> ไม่ตั้งแต่เดือนเมษา
ไม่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 มีไม่มีครับ
ได้จ่าย เมษาจ่ายแค่สองหมื่น
ใช่
ครับครับ
ยอดโอนมาแค่สองหมื่น
เอา เท่ากับตอนนี้เขาก็ค้างเราอยู่สองแสนแปด
หกหกแสนเจ็ด
อ่ายังไม่รวมพวกนี้
อ๋อ
ครับ
หมายหมายถึงว่าเออ
ยังไม่รู้ อ๋อถ้านับถึงเดือนใช่ไหมคะกรกฎาเนี่ย
เออ
ครับ
เออเออเออถ้าเอากรกฎานี้ก็ตกกันไปสี่ห้าแสนเออเออใช่
ถ้านับถึงเดือนกรกฎา หกแสนละ เพราะว่ามันจะเหลือแต่ปลายสุดท้าย
อืม อืมมันมันยังไม่มียอดอะไรให้เราเลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
อืมไม่มี
นายอภิเมธนี่เนาะ
ครับแกเป็นผู้จัดการผู้จัดการใหญ่ แล้ว
ทำไมเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการเขตหนองคายอุดร
ครับ
ใช่
เขาคุม
เขาคุมหมดทั้งอุดรทั้งหนองคาย
คุมทั้ง เพราะว่า
เอ่อ บริษัท เอ็ม เค นี่คือบริษัทใหญ่เลย
เอ็มเค ก็ก็ก็พอตัวอยู่ครับเพราะว่าที่อุดรเนี่ยงานเขามีอยู่เจ็ดไซต์งานแปดไซต์งานที่ผมรับผิดชอบอยู่ ครับ
คือคือคือผู้จัดการเขตก็คือนายอภิเมธนี่เป็นเป็นผู้จัดการของ เอ็ม เค
ครับคือดูแล
กินเงินเดือนกับบริษัทนี้
ใช่เขาก็เป็นหุ้นส่วน
ผมว่าน่าจะเป็นหุ้นส่วนด้วยเพราะว่าแกอาจจะเป็นคนที่สั่งงานผมจะเอายังไง
อ๋อ แล้วนางสาว พยุดาอะไรนี่ก็เป็นคนของเขาเป็นรอง
ก็เป็นรอง
เป็นผู้จัดการ
รอง รองผู้จัดการอยู่ที่หนองคายที่สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่อยู่หนองคาย
ครับ
อยู่ตรงไหนครับสำนักงานใหญ่
อยู่อะไรนะ อะไร
โพโอ้โหโพชัยตำบลโพชัย
ตำบลโพชัย
เออ
บ้านอะไรนะตรงนั้น
วันก่อนผมไปทำ
แล้วเรามีเอกสารอย่างอื่นอีกไหมนอกจาก
มันมันมีมันมีอีกอันหนึ่งเมื่อกี้อะเป็น
เอกสารบริษัทเขามีไหม
มัน
มันมันจะมีถ้าจะมีปริ้นยอดมาให้อย่างเดียวที่เขาเซ็นรับทราบยอด
เป็นเป็นยอดถอดถอดออกมาให้แก
อ๋อ
เป็นยอด
อืมเป็นยอดหมายถึงว่าจ่ายเรา
ครับครับมันจะมีปริ้นมาเป็นเมื่อกี้มันจะมีอยู่อีก
เนี่ยที่เขาจะเซ็นเซ็นรับทราบยอดว่าต้องจ่ายเดือนละแสนแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี
อืม อืมมีแต่ยอดให้ให้เราดู
ใช่มีแต่ยอดมีมีแค่นั้นแหละค่ะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะพวกพวกนี้ไม่เกี่ยวอืม
เกี่ยวค่ะ มีไป ปริ้นยอดออกมานี่เขาเป็นคนปริ้นให้เอง
แล้วแล้วตัวเขานี่ประจำอยู่ที่อุดรไหม
ตอนนี้ไม่มั่นใจพอโทรบางทีอยู่
หนองคายบ้าง
บึงกาฬบ้าง อยู่สกลบ้างอยู่อะไรไม่ไม่ยอมมาพบผมอ่ะ
นครพนมก็มี
ไม่ยอมมาพบเลย
ครับ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งประมาณสองเดือนที่แล้วโทรมาหาผม
อันนี้เป็นสำเนาไหม
ตัวนี้เป็นตัวจริง
มันมีมันมีอีกชุดหนึ่งเมื่อกี้แต่ว่าผมผมอยู่
มีชุดหนึ่งอยู่ที่รถอีกคันนึง
อยู่
อ๋อยังยังมีอยู่ใช่ไหม
มีมีอยู่ครับมีครับตัวนั้นอ่ะมันจะมีรายการที่ว่าทุกยอดที่ว่าผมทำงานกับเขาอ่ะเขาจะ
อ๋อ อืม
ปริ้นมาให้หมดเลยตอนนั้น
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็เราเราก็ยังไม่ได้ไปร้องงานเรียนกับหน่วยงานไหน
ผมไปแล้ว ผมไปเมื่อวานไปไอ
ไป ไปมาหมดแล้วแต่ว่าเกี่ยงกัน
อัยการแต่
ไออัยการว่าไง
แต่ เขาว่ามีแต่เรียกมาไกล่เกลี่ยได้
เออแต่เขาจะจ่ายหรือไม่จ่าย
แต่ถ้าเขา ครับก็สุดแล้วแต่เขาก็
เขาก็ไม่จ่ายอยู่ดี
อ้าว
ไม่มีอำนาจที่จะ
อืม
อัยการว่าเขาก็ไม่จ่ายอยู่ดี
ไปเล่นงานเขา ไปตำรวจตำรวจเขาก็บอกว่า
อืม อืม
ไม่มี
คดีแพ่ง
อำนาจที่จะ ทำอะไรได้
อ่า
เป็นคดีแพ่ง
เลยผมถามเมื่อวานถามอัยการเอาแล้วมันมีหน่วยงานไหนที่จะคุ้มครองที่จะช่วยเพราะไม่ใช่เฉพาะผมนะตอนนี้ที่รวมรวมมันหกเจ็ดคน
อ่า อ่า ครับ
แต่ส่วนแต่แต่ทั้งหมดอ่ะรวมแล้วน่าจะสิบล้านได้ที่ค้างช่างแต่ว่าไอ้คนที่เล่นด้วย
อืม เอาเอาเอาอย่างนี้สิก็ เอาผู้เสียหายรวมมาให้ได้เยอะที่สุด
ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคดีให้ นะ
ได้
มันมันถ้าถ้าถ้าหลายๆคนอ่ะมันมันจะเข้า
ได้ได้
รวมได้เยอะรวมได้เยอะ
ข่าย นะ
ตอนนี้รวมได้อยู่ประมาณหกเจ็ดคนครับ
นะ เออถ้ารวมได้แล้วก็ให้มีเอกสารสัญญาว่าจ้างสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่ผูกมัดกับเขาน่ะเหมือนอย่างเงี้ย
ครับ
มีเขามีทุกคน
นะให้ให้เอามารวมรวมกันเอาถ้าเอามาได้พรุ่งนี้เอามาได้
ครับ ได้ได้เดี๋ยวผมจะโทรผม
เนาะเพราะว่าวันวันจันทร์พวกผมจะไม่ว่าง
อ๋อเดี๋ยวอย่างนั้นผมโทรหาทีม
นะ ถ้าถ้าอย่างนั้นให้ให้รีบเอาเอกสารมา
อืม
แล้วก็ทำเป็นของของแต่ละคนแต่ละชุด
ครับ
อย่างของเรามีอะไรบ้างที่ทำไป
อืม
เราก็ถ่ายรูปของเราผลงานที่ที่ที่เราเคยทำแล้วก็ไม่ได้เงิน
ครับ ครับ
แนบแนบเอกสารเพราะว่าเราจะได้มี
อืม
มีรูปถ่ายว่าเราได้ทำงานจริง
ครับ
อ่าโดยเฉพาะรูปถ่ายที่มีตัวเรามีตัวเขาด้วยยิ่งดีแล้วแล้วแล้วรูปเขามีไหม
รูปเขาไม่มีไม่ค่อยได้ถ่ายกับใครเพราะว่าเขาไม่ค่อยลงหน้างานเขาจะสั่งเด็กสั่งแต่ละไซส์แต่ละไซส์
บ่ ลอง
มีแต่มีไลน์
ลองไปค้นหาดู search ดูถ้าถ้าชื่อเขาเนี่ยอยู่ใน Facebook หรืออะไรมีเนี่ยปริ้นออกมาเลย
อืม
มันต้องมีอ่ะชื่อชื่อนี้นามสกุลนี้
ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ค่อย
นะ อ่า
อันนี้จะเป็นไลน์ที่
ได้
อันนี้ไลน์คุยกันใช่ไหม
ใช่
เออพวกนี้แหละเราแคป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 มาแคปมาเลยไล่ไล่เป็นตอนเป็นตอนมาถ้าจะมาปริ้น
ถ่าย เนี่ยคืออย่างนี้แหละอ่า
เราที่บ้านเรามีเครื่องปริ้นมีอะไรไหม
มีมีค่ะ
มี
เออถ้ามีก็ปริ้นปริ้นออกมาเลยแล้วก็แคปแคปมาเอ่อหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองมันจะได้เรียงลำดับเพราะว่าไอ้พวกนี้แหละเป็นสาระสำคัญ
เนี่ย อ่านแต่ไม่ตอบอ่านแต่ไม่ตอบครับพี่พยายามอยู่ครับอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่า ตัวมันมีรูปเขาขึ้นอยู่แล้วนี่ในไลน์
อ๋อ
มี
เออเราเราก็แคปแคปรูปเขาขึ้นมาเลยหน้าหน้าไลน์หน้าจอเขาน่ะ
อืม
อ่านแต่ไม่ตอบ
เออในในลองลองลอง
ครับตลอด
มันมันน่า
ลองเข้ารูปเขาดูสิ
เป็นเขารูปน่าจะเขาเอารูปลูกลง
รูป เพราะว่ามันมันก็รู้ตัวอยู่ใช่ใช่
เออ เอออันนี้อันนี้เป็นรูปลูกเขาลูก
ลูกเออ
ลูกชายใช่
เออ
ลูกชายนั่นแหละอ่า
นั่นแหละลูกลูกชายเลย
แต่ เออ แต่แต่แต่นั่นก็จะเป็นชื่อชื่อเขาใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ชื่อจริงนามสกุลเลย
เออนั่นแคป เออแคปแคปตัวนี้เลยแคปเอาตัวนี้มาด้านหน้านะแล้วก็ แผ่นแผ่นลายที่คุยกันตั้งแต่ต้นมาเลยนะ ได้ตรงนี้นะ
บางคนอ่ะช่างบางคนอ่ะเขาแบบผู้เฒ่าบางคนเขาก็เล่นโซเชียลไม่เป็นพวกช่างสีช่างอะไรเงี้ยเขาเขาก็มีแต่ยอดเหมือนกันยอดเขาจะลิสต์มา
อืม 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 เออไม่เป็นไรเราเราทำให้เขาเลยเราทำให้เขาเราทำของเราเสร็จก่อน
อยากให้แกมา
อืม
เราทำของเราเสร็จปุ๊บเราก็ บอกเขามาถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แล้วก็ทำทำมาเหมือนกันทำมาเหมือนกันนะ
มาเจอกันที่ร้านก่อนก็ได้
เออ เสร็จแล้วก็พามาหาผมเลยเอาเอาทำเป็นชุดเป็นแฟ้มมาเลยแต่ละคนแต่ละคนแล้วผมจะได้รวมรวมเป็นเนื้อเดียวกันคดีเดียวกัน
อืม อืม ครับ
มันจะได้ง่าย ทีนี้นะ เดี๋ยวพอพอมีเรื่องตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวบริษัทใหญ่มันจะเต้นผางเอง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการถ้าไปรออย่างไปหา
ครับผมผมไปแล้วก็แต่ละคนเหมือนกับ
มันไม่ได้เรื่องหรอก เออ
ไม่อยากไม่ยอมรับไม่ม
คือเขาจะอ้างว่าหน่วยงานเขามันไม่ได้รับผิดชอบในด้าน
ี
อืมใช่
นี้
มัน
ไปศาลแรงงานศาลแรงงานก็โยนไป
เออ
<laughs> เออศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมก็โยนไป
เออ เออ
ยุติธรรม
ยุติธรรมยุติธรรมก็
เออ
ไป
เออ
เออมันต้องมาหาสื่ออย่างเดียวนะหา
อัยการ
พวกนี้มันไม่มีอะไรหรอก
ผู้สื่อข่าวนี่แหละดีที่สุดแล้ว
ไปร้องมันมันก็จะเรียกมา
ไอ
เออ
มาไม่มามันก็ไม่มีอำนาจที่จะสั่ง
เออ ใช่ใช่มันพูดมันพูดอย่างนั้นนะ
อืม
ก็บอกว่า
มันคนนั้นนะ
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับ
อำนาจ
แล้วแล้วไอ้บริษัทเขาที่อยู่หนองคายถ้ามี
ให้เขามาได้
เอ่อ Google มีอะไรก็
มีค่ะในเฟซมี
นั่นมาด้วยปริ้นออกมาหมดเลยเวลาพวกพี่เข้าไปมันจะได้ไปง่าย
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวพวกน้องไม่ต้องไปเดี๋ยวเอาเอกสารมาทั้งหมดมาแล้วก็เดี๋ยวมา
แล้ว
ได้เอกสารมาทั้งหมดมีกี่คนมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ทำเอกสารมอบอำนาจมาให้ทางพวกพี่ดำเนินการ
มอบอำนาจไป โดยไม่ต้องไปยุ่งยากเลย
นะ
แล้วเหมือนหน้างานที่อุดรเนี่ยแต่ละเขตนะต้องถ่ายรูปมาไหม
นะ ครับ เอ่อขอให้มีมีงานที่เราสักงานสองงานก็ได้ที่อยู่ในโทรศัพท์เราหรือหรือเราจะไปถ่ายใหม่เราไปยืนถ่ายก็ได้
ไปใหม่ก็ได้
เพราะว่ามันมีตอนนี้ผมรับผิดชอบเจ็ดเฟสของอุดรเนี่ย
เออ เออถ้าเก็บเฟสเราก็ถ่ายแม่นถ้าเก็บเลยยิ่งดีเลยว่าเฟสที่หนึ่งอยู่นี่อยู่นี่นี่ตรงนี้
อืม ครับ
ราคาเท่านี้เราไม่ได้เงินเราเราก็จะได้ระบุไป อย่างอย่างกรณีที่เขายอมทำ เอ็ม โอ ยู ทำสัญญายอมความกับเราเนี่ยตามหลักอะเขาก็น่าจะจ่ายตามนี้แต่เขาไม่จ่าย
ไม่จ่ายครับไม่
อันนี้ก็ผิดผิดเงื่อนไขเราอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้เพื่อเพื่อให้หลักฐานแน่นพี่อยากให้เราเอาภาพเอาอะไรมาประกอบกันทั้งหมดแล้วก็ให้มีผู้เสียหายร่วมกันมาทั้งหมด
อืม อืม
เอ่อแต่ผู้เสียหายคนอื่นอาจจะไม่ได้ทำเออเขาไม่มีไม่เป็นไรแต่เรามีแต่เราจะเป็นตัวตัวตัวหลักพาผู้เสียหายคนอื่นได้เรียกร้องตรงนี้ได้
เขาไม่มีเขาไม่มีตัวนี้ครับ
ของพี่นั้นมี
อืม
ของพี่เมื่อวานมี
นะ
เพราะอันนี้อ่ะเขาเป็นคนกำหนดมาเองผมไม่ได้
จะถ่ายส่งมาให้ดู
ครับ
กำหนดเขากำหนดมาเอง
เออเขากำหนดเองยิ่งดีเลย
ใช่
ครับ
พูดมาเองกำหนดเอง
ตามตามหลักแล้วต่อไปว่าเวลาน้องไปทำสัญญางานกับใครก็แล้วแต่หนึ่งต้องมีบัตรประชาชนมีอะไรแนบด้วย
มีมีบัตรประชาชนไอของผู้หญิงที่เซ็นเนี่ย
เออเอา เออเออเอาแนบมาด้วยนะ
มีมี
ในชุดไม่มี
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าถ้าเวลาเร่งด่วนถ้าเกิดมันไม่มีอ่าเอกสารจริงๆก็เอาบัตรตัวจริง ของของนายคนนี้แล้วก็ของเราแล้วก็พยานแนบใส่มันจะ
อืม
ถ่ายคู่มา
เป็นตัว ยืนยันว่าเราได้ทำสัญญาจริงบางครั้งถ้ามีแต่อย่างเงี้ยมันก็ปฏิเสธได้เวลานั้นนะแต่ถ้าต่อไปพูดถึงอนาคตนะถ้าถ้ามีเวลาเราไปทำงานพวกนี้มันโกงกันมาเยอะ
ครับ ครับ
<laughs> โกงกันมาเยอะงานพวกนี้นะ
แล้วมันถือว่าเล่นงานมันไม่ค่อยไม่ได้ใช่ไหม
อืม เออ เดี๋ยวตัวนี้มีอีกเยอะอยู่ใช่ไหม
ของของผมมีอยู่อีกเล่มหนึ่ง
อ่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรตัวนี้ไปให้พี่ด้วยเดี๋ยว
แต่อันนี้เรามีอันเดียว
อ๋อมีอันเดียวถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเอามาพี่
ไม่มันอยู่ในชุดนู้น
ไม่ใช่
อืม
ไอ้วันก่อนใบนั้นอ่ะพศมันผิดก็เลยใบนี้ไปแก้มาล่าสุด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นอีกทีหนึ่งก็ได้ค่อยค่อยเอามาทีเดียวแล้วก็ถ่ายมาแล้วก็ทำทำเป็นเป็นเป็นชุดของใครชุด
ครับ
ของของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้า
อันนี้มันเป็นใบที่ถูกต้องล่าสุด
แล้วทุกคนให้ให้มีสำเนาบัตรประชาชนแนบมาด้วยนะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทุกคนด้วยนะถ้ามีเจ็ดคนได้เจ็ดคนยิ่งดี เกินเกินสี่คนขึ้นไปก็ดีเพราะมันจะได้เป็น
ได้ไม่เกิน
ดูดูแล้ว
พี่พี่จะได้เอาเข้ามาเป็นข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ประมาณหกหกเจ็ดคนวันนี้ แล้วไอ้คนที่ว่าค้างเยอะๆเขาไม่กล้าวิ่งเขากลัวว่าไม่ได้เงิน
นะ
กลัวไม่ได้เงิน
เขากลัวทางบริษัทโกรธเขา
บอกเขาเลยมาเลยเออมาเลยเดี๋ยวจัดการให้อืม
เขามานี่เลยเขามานี่เลย
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องจัดการให้เดี๋ยว
ผมผมติดต่อแล้ววันก่อนคนหนึ่งค้างประมาณเก้าแสน
เอามาเลย
อืม
อีกคนหนึ่ง
เอามาเลย
กลัวบริษัทไม่เรียกทำงานกลัวไม่ได้
เอ่อ เอ่อล้านหนึ่ง
โอ้
เงิน
เพราะว่าบริษัทตอนนี้เขาหัวหมอก็คือ
เออ
เงินที่ว่าค้างเขาไม่พูดถึงแต่เขาเรียกช่างที่ว่าค้างเยอะๆมาให้ทำทำและ
เออ
ทำเลี้ยง
ตัดสดให้ทำและตัดสดให้แต่ว่าที่ค้างไว้อะเป็นเป็นล้าน
อืม อ่า ก็ ไว้งั้นแหละ
เขาเอาไว้งั้น
ก็ดองไว้ก่อน
เออ
เลี้ยงเขาเลี้ยงไว้
เออเขาเลี้ยงไว้อย่าให้ไปวิ่งเต้นอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแต่ผมผมว่าผมไม่เอาเลยตั้งแต่ตั้งแต่วันทำสัญญาครับผมหยุด
ของเราไม่ยอม
ถ้าถ้ามันผิดพลาดแล้วนี่โอกาสที่มันจะให้งานเราแบบแบบเหมือนเดิมไม่ไม่มีแล้ว
เลย ครับ
มันไม่มีแล้วมัน
อืม
ก็โทรมาสองเดือนที่แล้ว
ไม่ให้
จะเรียกเข้าไป
บอกว่า
อืม
ทำงานแต่เราไม่ไปบอกว่า
เออ
ยอดเก่าก็ไม่ได้ทีไปยอด
อืม
แล้วโทรมาโทรมาบอกว่าเออแสนหนึ่งอ่ะผมหนักนะผมขอ
ใหม่ก็ถม
เปลี่ยนเป็นห้าหมื่นได้ไหมต่อเดือน
อืม
สองเดือนที่แล้วพูดมาแต่ก็ยังไม่ได้อีก
ลองพยายามสืบดูว่าเขาดิเป็นเป็นลูกจ้างของบริษัทหรือว่าเป็นหุ้นส่วนหรือว่าเป็นอะไร
ไม่คือคือเป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนค่ะ
ถ้าถ้ามันเป็นหุ้นส่วนมันยิ่งดีเลยนะเนี่ยเพราะว่ามัน
ครับ ครับเป็นเป็นหุ้นส่วนเป็นผู้จัดการครับ
เออมันยิ่งจะนั่นเลยเพราะบริษัทมันนั่นอยู่แล้ว
เพราะตั้งแต่ผมรับงานอ่ะสามปีที่แล้วก็คุยกับ
อืม
คนนี้คนเดียว
มีแต่คนว่าเขาเป็นหุ้นส่วน
เออ
อืม
แล้วมันจะมีเสี่ยกรอันนั้นเป็นผู้จัดการอย่าเป็นเจ้าของเลยแกไม่ค่อยออกหน้าแกจะมาดูหน้างาน
อืม เดี๋ยวจะได้ไล่ไล่ เรื่องภาษีมันด้วยเสียพรเหรอ
เสียกรเสีย
ครับเสี่ยกร
เสียพรหรือเสียกร
กรกร
เสียกร
กร
ผมมีเบอร์โทรของมันเพราะว่าใน
กรนี่ก็คนหนองคายเหรอ
ครับในโบรชัวร์ที่ว่าเอ่อรูปบ้านที่ขายบ้าน เอ็ม เค อ่ะ
อืม
จะชื่อจะขึ้นเลขเบอร์โทรของเสี่ยกรเลย
รู้สึกว่าจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่นครพนมแล้วนะ
อืม เหรอ
ค่ะเขาแบบกลัว
เอ็ม เค บี
ไปสร้างบ้านอยู่นครพนม
แล้วนี่แรงพอได้ที
โอ้โปรแล้ว
เออ ถึงผมพยายามพยายามว่าตั้งแต่ปีใหม่เดี๋ยวผมผมหยุดถึงก็เออผมพยายามให้เดี๋ยวประมาณประมาณเดือนมกรา
มันปีก็ไม่ได้ชอบตั้งว่าที่ไปหรอกมันก้าวหน้ามันคือพอดีโทรมา
มันมี
ไม่
เจ้ามันยัง
ที่อยู่
ไม่
ไม่ตื่น
เนี่ยมันจะมีเบอร์
ไม่ผมเลยเนี่ยว่าว่า ขนาดอัยการอย่างแรงว่ามันจะเสียเวลาไหมวะบอกว่า
คือเขาไม่ยุ่งหรอกมันไม่เป็นคดีอะไร
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็เออเมื่อโทรประสานมา
อยู่หนองคายก็ทำบ้านจัดสรรพวกนี้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ทุนดำรงธรรมก็ไม่ต้องลองเสียเวลา
เอ็ม เค
ครับ โอ้ย ที่หนองคายก็ประมาณสิบเฟสได้
เนี่ยถ้าหนองคาย
แล้วก็ค้างเขาเหมือนกันทุก
อันนี้จะเป็นเฟซของหนองคาย
เอา
อืม
ทุกชั้น
โชคผม
เฟซบุ๊กของเขา
ครับ
เดี๋ยวผู้ปีเรื่องนี้ไม่รู้ว่า หมออำนาจได้
เพราะว่า
น้องเลย
แต่ว่าผมผมคุยกับนายก
ตรงนี้มันทำอยู่
หนองคาย
อะไรภูเขานะ
อยู่โซนไหนหนองคาย
อ่า
ยาภูเขาว่า
โพชัยค่ะ
แถวโพชัย
ฟ้องตำรวจก็ไม่มีไม่มีไม่มี
ตำบลโพชัย
ไม่มีผลหรอกไม่มีผล
ประโยชน์ครับแต่ว่าไม่มีผล
อะไร
ผมก็
ตรงนั้นที่ว่าเลี้ยวขวา
ผมไปโรงพักเลยแล้วก็แต่ว่าไม่ต้องฟ้องหรอ
อยู่อยู่ตรงเข้าไปทางค่ายต
หลังแมคโคร
กว่ามันไม่มีผล
ชดเห็นไหม
ไม่หลังแมคโครเนี่ยค่ะ
ครับไม่มีผล
หลัง
อืม
โค
เลยเลยว่าอ่ะเอาทางไหนวะเอาทางนี้วะอ่ะ
แสดงว่าไอ้ไอ้คนนี้ก็คนหนองคายนะสิ
ใช่ใช่คนหนองคาย
ไม่รู้ว่า จัดการให้เรียบร้อยเหลืองแก่นี้เหลือง
คนหนองคายแต่ว่ามาช่วงหลังเนี่ยมันจะ
แรกๆหรอก
เพราะว่าไป
พยายามหาเงินไปอยู่
จะมีหลักฐานไม่จบ
ไปไปหน่วยงานไหนเดียว
นครพนมไปสร้างบ้านอยู่นครพนม
เขาก็แบบ
เหรอ
ก็ผมจะทำได้ก็แค่ไกล่เกลี่ยนะแต่ว่า
เวลาไปหา
ก็
ถ้าเกิดว่า
ที่ออฟฟิศทีไรลูกน้องชอบ
จ่ายแก่นั้นแหละ
ครับ
ว่าเฮียไปนครพนม
เกลียจบไม่จบก็มันก็ไม่รู้เรื่อง
ตามหลักที่
เขาจ่าย
ก็ไม่มี
อยู่มันต้องใส่
ไม่จ่ายอันนั้น
อำนาจนี่
ที่อยู่มาด้วยนะบริษัท
ก็จะไปทำอะไรก็ไม่ได้
ถ้าทำเอกสารอะไรต่างๆนะ
ก็ นั่นแหละก็ก็มันไม่เป็นคดี
ต่อไปต้องดูด้วย
ถึงแต่ละที่มันเอ่อแต่ละเพจเดี๋ยวผมไปปรึกษา
ต้องมีที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้บริษัท
จ้างทนายเลย
มันพิมพ์มาแบบนี้มันก็ไม่
จ้างทนายว่าฟ้องเลย
ถามว่าเราหาได้ไหมมันก็หาได้
ไม่ต้อง
เออถึงกับผมว่าอู้เร็ว
แต่เพื่อให้มันรัดกุม
แล้วมันได้เท่าไหร่มันมีเหตุผลอะไร
ต้อง ต้องมีที่อยู่
เครื่องในกองปีงอยู่เหลืองนั่นแหละ
นั่นแหละก็ว่ามันไม่รู้เรื่อง
ถ้าจะได้เอาจะกดล็อก
เคยล้มละลายรอบนึงแล้วคนเนี้ย
นะเดี๋ยว
เสียกรเนี่ย
ไม่เออเอไอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทางเราจัดการเอง
เจ้าของใหญ่มัน
เคยล้มละลาย
อย่าไป
เพราะว่ามันมันเสียหายเยอะนี่ถ้าผมฟ้องได้นะ
มาแล้วก็เลยแบบ
คนอื่นเดือดแน่นอนเลยเขาอยาก
ต้องการว่าให้เอาคนอื่นมาเป็นอย่าง
ครับ
ที่ก็ได้
นี่นี่รวมรวมได้ตอนนี้ผมรวมอยู่หกคนแล้ว
อ่าเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราพอเป็นข่าวดังเดี๋ยวพวกที่ซื้อบ้านแล้วไม่ได้อยู่เดี๋ยวก็โผล่มาทีนี้
ไม่ได้เป็นกาวหรอกพวกพี่ไล่บี้กาวก็ส่วนกาวไล่บี้เอาตายเลยแหละไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง
อืม
คือเจ้าโกงหลอกลวงไม่เอาแล้ว
อืม ลอกไอ้คนทำงาน คนก็ไอ้พวกช่างนะไม่ใช่ด้วยเรียพี่ต่างคนต่างทำงานอยากได้เบี้ยมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
อืม ใช่เดี๋ยว
เออถึงจะมาโกงเขาไล่เลยห้าแสนห้าแสนสามแสน
โกงชาวบ้านนี่หลอกลวงชาวบ้านนี่ผมพี่ไม่ยอมหรอก
ห้าแสนสามแสนเออเจ็ดแสนแปดแสน
ช่างสีนั้นแค่สามหมื่นแกก็ยังแบบอู้ยแกคนหาเช้ากินค่ำน้องเงินสามหมื่นของเขามันก็มี
โอ้ยมันมีความหมายหมดเลยคนเราจะว่าสามหมื่นพันสองพันเขาก็มีค่าหมด
ความหมายอ่ะ เขา อืมจ่ายเข้ามาหมื่นเดียว
คนสมาธิมันก็ต้องทำได้เองนะ
จ่ายเข้ามาหมื่นเดียวตั้งแต่วันที่ไปร้องอัยการวันนั้น นัดสามพันสามพันก็ไม่โอนให้สักทีหนึ่งแกว่า เมื่อวานก็นัดสามพัน
ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้เดี๋ยวตามเรื่องเอง เดี๋ยวพี่จะตามให้ เอาจบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกแค่นี้เรื่องเล็กๆหรอก
แต่นี่มันยังหากินในอุดรได้
มันอย่างสร้างบ้านเลยตอนนี้ให้ช่างทีมอื่นเขา
ยังสร้างบ้านอยู่
ช่างที่ว่ามันไม่จ่ายตังค์มันไม่
ไม่ให้เข้า
ไม่มีใครเข้าแล้วก็มันมันหาทีมอื่นทีมอื่นมา
ตัวนี้ไปทำบรรยากาศส่วนหมาที่มันโกงมันโกงรอบสุดท้ายเด็กสุดท้ายคือหัวสุดท้ายมันจะโกงมันละ
อันนี้ของผมคือมันทำสะสมแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ละหลังมันเนี่ยมันให้มามั่งถึงการเราไปเชื่อใจผมทำอยู่สักสามปีแล้วปีแรกไม่ปือปีสองไม่ปือพอปีสามเนี่ยเริ่มเริ่มจ่ายฟืดๆอะไรตอนนี้ เริ่ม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 
มันใกล้บ้านไม่ได้หรอก
ค่ายเกียงบานไม่เลือเลย
โอ้
ขายขายหมด
โอ้
ไม่ว่าขึ้นมาเฟซไหนค่ายเกียง
ขนาดดินเปล่ายังขาย
เดี๋ยวมันมันจบตั้งใจโกงแล้ว
ครับ
เออถ้ามันขายบ้านไม่ได้เราอาจจะเออมันอาจจะจอดอะไร
นั่นเลยถ้าว่าครับ ใช่ถ้าบ้านขายบ้านไม่ได้เราก็อย่างว่าเออเอาแต่นี่
ถูกไหมล่ะ อืม อาจจะว่ามันจอดก็แต่ก็ใกล้บ้าน
ครับ อันนี้ขายไม่เหลือพี่เลยขายไม่เหลือสักหลังหนึ่ง
ตั้งใจโกง
อืม
ไปซื้อดินเพิ่มเยอะแยะ
สวัสดีครับคุณดิเรก
ครับผม
เอ้คุณดิเรกรู้จักผู้รับเหมาที่อยู่หนองคายไหมชื่อเสียกร อ่าเอ่อบริษัท เอ็ม เค เอ็ม เค
N N K ครับ
ทำทำบ้านจัดสรร แถวแถวไอ้โพชัยอะไรเนี่ย
เอ็น เค ไม่ใช่ เอ็ม เอ็น เค
เออ เอ็ม เค ดี
เอ็ม
N K
N N เนาะ N N N K N K
ครับ
เอ็น เค ผมรู้จักผมผมแบ่งแยกให้เขา อยู่
อ๋อคุณคุณดิเลกแบ่งแบ่งแยกหมายถึงแบ่งแยกยังไงนะ
ก็แบ่งแยกที่ดินให้เขาอ่ะ
อ๋อที่ที่ที่เขาทำบ้านจัดสรรใช่ไหม
ใช่ เอ็น เค ของมันมีหลายหุ้นอยู่นะตอนนี้โครงการยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วมั้ง
ใช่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 ทำอุดรด้วยนี่โครงการใหญ่เลย
ใช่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 ตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ของผมเขาเขาก็เขาแรกๆอะผมเคยแบ่งกับเขาเขาออกไปแล้วเขาก็ ไม่รู้เขาทำอะไรเขาก็แบ่งกันเอง
อืม อ๋อเขามีหุ้นส่วนหลายคนเหรอครับพี่
มีเรื่องอะไรกัน โอ้ต้องเออประหลัดอะไรนะประหลัดอะประหลัดอะไร
มีปลัดด้วยเหรอ
ประหลัดสมปองอะ
ปลัดสมปอง
ประหลัดสมปองร้านอะ เกษียณแล้วแต่ว่า
อ่าอ่าเกษียณ
แต่เขาเขาแต่เขายังไม่เกษียณ
เหรอ เอ๊ะแล้วแล้ว
มันมีหลายคน
แล้วรู้จักคุณอภิเมธไหมเนี่ยอภิเมธสนทลีเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการเนี่ยเขาเป็นคนจ่ายงานเนี่ยพี่
อืมมีมี มันมีหลายคนที่ผมจำไม่ได้แต่ว่าผมรู้จักหมดแหละในบริษัทเนี้ย
อืม ใช่ไหมอ๋อ
มันมีอะไรครับพี่มันมีอะไร
มันเกี่ยวกับการเงินน่ะพี่
เงินเป็นยังไง
คือคือมันไม่จ่ายเงินค่าแรงคนงานน่ะพอดีเขาก็เลยมาร้องเรียนกับผมตอนนี้นะ
ตอนเนี้ยตอนนี้คือแรกๆอะเขาก็ดีอยู่นะตอนนี้เขาเริ่มขาดทุนแล้วนะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้โครงการเขาเริ่มขาดทุนบางบางโครงการก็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 ขาดทุนนะอย่างหนองคายก็มีหลายโครงการที่ตอนนี้ก็
อืม อืม
เขาทำเยอะเกินไป
นี่ อืมนี่แหละที่ที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่กับผู้รับเหมาอยู่สามสี่คนเนี่ยแล้วแล้วตกลงว่าจะจ่ายเป็นรายเดือนให้เขาแต่ละเดือนแต่ละเดือนผ่านมาหกเจ็ดเดือนก็ไม่จ่ายให้เขาเดือนละแสนละแสนที่ตกลงกันไว้ทำสัญญาตกลงกันอย่างดีเลย นะนะ
ก็เอาเอาเอา อย่างพวกผมเป็นน้องน้องสาวเพื่อนผมอะเอามาสิบล้านอ่ะ
อืม อืม
ก็ก็ก็ยังไม่ได้คืนมั้งได้คืนบ้างบางส่วน
นะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ นามสกุล
ขอไป
อะไรจำไม่ได้
ขอไป
อีอีเป้ก็เอามา อีเป้
ไอ้แล้วแล้วนางสาวไอ้พยุดา อายางกูลนี่ รู้จักกันอยู่เนาะ
อืม
เป็นเป็นเป็นรองผู้จัดการ
แรกๆอะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ผมรู้จัก
ชื่อเจี๊ยบอ่ะชื่อเจี๊ยบน่ะพี่
เจี๊ยบ
ชื่อเจี๊ยบ
เขาเขาบางคนเขาก็ถอดออกนะ
อืม ครับ
มันมีหลายคนนะพี่พี่พี่ดอก
ครับ
วันชื่ออะไรเงี้ย
อืม
คนคนคนตอนนี้ที่ที่ที่เขาไปพอพอไปได้ก็มี
อ่า
สยามพัฒน์ที่ผมเป็นที่ปรึกษาแล้วผมก็ทำทำให้เขาอยู่ทุกวันนี้สยามพัฒน์
สยามพัฒน์สยามพัฒน์ที่เปิดร้านวัสดุนี่เนาะไอ้ลูกชายของไอ้เสียอะไรนะใช่ไหม
ไอ้นัทไอ้นัท
เออไอ้นัทอืม
ไอ้นัทอะมัน ไอ้นัทเนี่ยมันให้ผมทำ สี่ห้าปีมาแล้วไอ้นัทอะมันไม่ให้ใครทำเลยมันให้ผมทำคนเดียว
อืม อ๋อนัทนัทนี่ก็เป็นเป็น
เอ็นเคนี่
อ๋อ
เอ็นเคนี่ผมผมไม่อยากยุ่งนะผมเลิกยุ่งไปแล้ว
แต่ละโครงการก็หุ้นไม่เหมือนกันแต่ละโครงการ
อืม
ของเขาเพราะว่าเขาเขามีหลายกิจการ
ครับ
บางโครงการก็เอากลุ่มนี้มาหุ้นโครงการนี้กลุ่มนี้มาหุ้น
เออ
เขาเขาโครงการยี่สิบเอ็ดยี่สิบกว่าโครงการเนี่ย ไม่ใช่ว่าที่โครงการมันเป็นสาขาเนี่ย
ครับ
เป็นคน มาเรื่อยแหละคนนี้
เออ
คนนี้ก็ มาคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้ มันเริ่มมั่วกันแล้วใช่ไหม อืม เออ
เขารู้จัก
อ่ะ
ที่มั่นคงก็คือเป็นสองพันนะมั่นคงที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้
เออของของเสียนัดนี่บอก
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทสนิทกับผมมาก
อืม
เขาเขา
อภิเมธเนี่ยนะ ไอเอ๊ะทำไงผมจะได้เจอตัวไอ้คนชื่ออภิเมธอะพี่
เดี๋ยวผมสืบให้เดี๋ยวผมผมสืบให้
เออสืบให้ผมหน่อย อ่า เนาะ
เดี๋ยวไลน์มาชื่อเมธนามสกุลอะไรไลน์มา
เออสนสนทลีเดี๋ยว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 ผมส่งเอกสารให้เดี๋ยวผมส่งทางไลน์ให้พี่ดู นะ
ทุกคนละทุกคนละส่งมาเดี๋ยวผมจะชี้เบาะแสให้
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้เออคุณไอของของไอ้น้องไอ้พลวัตก่อนเออส่งให้พี่ดูก่อน เนาะ
แต่จะไม่เอาอะไรในในเขตแต่กำลังจะคุยอะไรกัน
เออชื่อชื่ออภิเมธเนี่ยเขามาจากหนองคายนั่นแหละแต่ว่างานที่น้องเขาทำอยู่ที่อุดรกันที่มีปัญหาคืออยู่ที่อุดร ที่ไม่ได้เงินกัน ครับ
โอ้หลายเจ้าอยู่นะ
อืมหลายเจ้าเลยหลายเจ้าเลยแต่ว่าเอาเอาเฉพาะคนที่เขามาร้องเรียนกับเรานี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวนัดมันมาคุยกัน
นั่นแหละเอาแค่นั้นพอ
ครับเออ
คนอื่นก็เขาเขาก็คงปล่อยให้เขาแล้วมั้ง
เออ ครับครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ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 
โอเค ครับครับครับดีครับ
เสพเสพมาก
อืม
มาเยอะจัง
อืม หนีไม่ หนีไม่พ้นหรอก
หุ้นส่วนก็ถอยหมดแล้วแถวอุดรนะ
เดี๋ยวน้องก็ไปเตรียมเอกสารอย่างพี่ว่าแล้วก็นัดพวกที่อยากจะได้เงินคืนก็มามา
ครับครับ
มาคุยมานั่นกันเนาะ
เพราะเพราะตอนนี้เขาออกลูกฉลาดเขาจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว
เสีย เปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่
หุ้นส่วนมาดำเนินการ
ไม่เป็นไรหรอก
ทุก
เราเราไม่สนใจหรอกเราเอาตัวมันนี่แหละเราเน้นบักไอ้บักไอ้พี่เมธไอ้
ทุกที่ ครับครับ อ๋อ ไอ ครับ
เสียกร
นี่แหละ
เพราะไอ
เนี่ย
นะ
เอ่ออภิเมธกับเสียกรเนี่ยสองคนนี่แหละ
หัว ตัว ตัวหัวมัน
เออ
อ่าหัว
เออ
ครับ
อืม
เพราะเป็นไอ้ร่างร่างอันเนี้ยมันก็เป็นคนสั่งให้ที่ว่าชื่อยุวดีอะไรอ่ะมันเป็น
เออ
เจี๊ยบ
เป็นคนพิมพ์เออ
คนร่างมาครับ วันนั้นไม่กล้าไม่เข้ามาที่ออฟฟิศไม่กล้า
ไม่กล้าเข้า
เลยให้ไอ้ไอ้เนี่ยเป็นรอง
แล้วใครเป็นคนเซ็น
ไอ้ยุวดีอะไรก็เขา
ตัวนี้นะ
เออเพราะว่ามันไม่มันมันไม่เข้ามาเลยมันให้ยุวดีรองผู้จัดการเซ็นให้อ่ะ
ให้ผู้จัดการ เซ็นให้
อ่าครับ
เซ็นในชื่อเขาเลยบอก
เซ็นแทนไม่ค่ะเป็นลายเซ็นเขาเซ็นแทนเนี่ยทั้งสองชื่อเลย
อืม
เขาก็ไม่กล้าเข้า
มันไม่ มันไม่เข้ามา
มันก็ทำไม่ถูกแล้วมันก็มันจะเซ็นแทนกันไม่ได้มันต้องให้เขาเซ็นไอ้นี่เป็นเซ็นแทน
มันเป็นคนโทรสั่งให้กัน
มันโทรสั่งผมเออผมคุยวันนั้นว่า
ผู้จัดการนี่ก็ทำให้
อืม
ให้เข้ามาแกไม่เข้าแกว่าแกอยู่ไอ้บึงกาฬ
เออ
นครพนม
บ้างไอ้นครพนมบ้าง